ทุกอย่างในบ้านหลังนี้เป็นสิ่งนั้นในขณะนั้นจริงๆเราจำแม่นเลย หรือเราถอดจิตออกมาได้เนี่ยดูเขา เราก็ทำท่าไปดูใกล้ๆเขา พอดูใกล้ๆแล้วก็ถอยหลังกลับมาแล้วก็
สวัสดีค่ะ
กัญญามิตามาอีกแล้วนะคะตอนนี้มาคุยกันเรื่องการถอดจิตครั้งที่แล้วนะคะพูดถึงการถอดจิต เราสามารถจะถอดจิตฝึกถอดจิตแต่ตอนนั้นยังไม่สำเร็จเจอผีฝรั่งมาแกล้งยกลงจากเตียงแล้วก็เจอประสบการณ์กว่าจะออกได้ก็
ดิ้นกระดุกกระดุกกระดุก
รอบทั่วห้องแล้วก็กว่าจะได้อันนั้นเราก็พยายามทำอยู่หลายรอบแล้วก็ได้เจอเหตุการณ์ประหลาดๆมีการทดสอบบางอย่างของสิ่งลี้ลับตรงนั้นเมื่อเราฝึกมาอย่างมากมายแล้วก็ได้คำตอบมาก็คือออกมาในที่ที่ในห้องนั้นแต่ว่าของในห้องไม่มีเหมือนเดิมเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้นะคะเราเคยเจอเรื่องประหลาดอยู่เรื่องหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเป็นลักษณะว่าถอดจิตออกไปในที่ที่แปลกๆวันนี้ฝึกสำเร็จอะไรก็คือว่าการที่เราจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องการมีการสะสมพลังงานหรือได้มีการทำมากๆทำหลายๆครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นขั้นตอนของการทดสอบของกระบวนการของการฝึกจิตหรือมีบางสิ่งบางอย่างเฝ้ามองดูหรือเป็นครูบาอาจารย์ก็อาจจะเป็นได้นะคะเรื่องก็มีว่าฝึกไปหลายครั้งผ่านการทดสอบมามากและมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนี้ฝึกประมาณช่วงเวลาสักบ่ายๆเย็นๆเนี่ยนะคะเราก็กำลังนอนอยู่บนเตียงลูกเราก็เล่นคอมพิวเตอร์อยู่ฝั่งซ้ายมือเราก็นอนอยู่บนเตียงตรงนี้เราก็ฝึกปกตินอนล้มตัวลงนอนอย่างที่เราเคยบอกว่าเราฝึกดูจากบนลงไปล่างล่างขึ้นในบนหัวเท้าเท้าหัวอยู่นี้ให้กลับไปแต่แบบช้าๆการที่เราทำแบบช้าๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆสติของเราเนี่ยก็จะมั่นคงขึ้นสุดท้ายเราก็มานั่งอยู่ที่จุดจุดเดียวทำสติอยู่ที่จุดจุดเดียวเราจะระลึกส่วนไหนก็ได้ตามถนัดเราจะดูที่อกก็ได้ที่หน้าผากก็ได้แต่วันนั้นเราทำจิตมาที่หน้าอกแล้วเราก็ทำความรู้สึกเป็น center อยู่ตรงกลางแล้วก็ทำความรู้สึกไล่ลงไปไล่ขึ้นไล่ลงแต่ว่าเราต้องทำจุดจุดหนึ่งที่มันมั่นคงอยู่ไว้เพราะตอนนี้เรากะว่าเราจะนอนทำสมาธิฝึกไปเรื่อยๆด้วยแล้วก็ไม่เน้นถอดจิตจะถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้ปรากฏว่าตอนนั้นเราตั้งใจมากที่จะถอดจิตเราก็จะถูกตั้งใจข้ามเข่งจากล่างขึ้นบนจากบนขึ้นล่างจากหัวไปเท้าจากเท้าไปหัวทำไปทำไปแล้วก็เลยเมื่อเวลาที่สติมันปึ้งอาจจะไปปึ้งตรงหัวมันก็ได้ลากออกหัวไปปึ้งตรงเท้ามันก็ไปออกตรงเท้าแต่คราวนี้เราก็ทำจับจิตที่หน้าอกรู้สึกความถูกตัวที่หน้าอก แล้วก็ไล่ พิ้วๆทำพิ้วๆพิ้วๆพิ้วๆ พิ้วๆพิ้วๆแล้วก็ดูนะดูสุดท้ายมันก็ไปนิ่งอยู่ตรงกลางหรือ ขึ้นบนมั่งลงมั่งแล้วก็เคิ้มๆนิ่งๆอยู่ ทีนี้ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราจะพอแล้วเราอยากจะพอ แล้วเดี๋ยวเราจะลุกไปหาลูกเราดีกว่ารู้สึกว่าเราจะต้องไปถามเขาว่าจะกินอะไรเพราะว่าตอนนี้มันเป็นมื้อเย็นต้องทำอาหารให้ลูกเราก็ทำเคลิ้มไปจิตมาอยู่ที่ตรงกลางแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะพอแล้วนะพอแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำข้าวแล้วลุกเลยค่ะ ลุกขึ้นปุ๊บก้าวเท้าลุกเดินไปเลยก็ลุกไปเลยก้าวเท้าไปรู้ตัวตลอดว่าเราลุกเป็นตัวเลย แล้วเราก็เดินไปที่ข้างหลังลูก ที่ลูกกำลังเล่นคอมอยู่ ยืนมองเขาอยู่ว่าเขาเล่นอะไรปกตินะคะว่าเราไปดูเขาเนี่ยเขาจะไม่ให้เรามองว่าเขาเล่นอะไรอยู่แต่วันนี้ เราก็เดินไปที่หลังเขาแล้วเราก็มองดูเขาเล่นไอ้เกมไอ้อะไรเฟอร์เคเดียอะไรเนี่ยประมาณนี้นะเล่นเกมกำลังเล่นกันเลยสนุกเขาสนุกเขาไม่สนใจเราเลยเขาไม่ว่าเราด้วยที่เรามองเราก็เอ๊ะวันนี้ดูได้ฮะไม่ว่าเราเลยปกติดูไม่ได้จะว่ามา
ดูอะไรไม่ให้ดู
อะไรเงี้ยวันนี้เราก็ไปยืนดูเขา เราก็ทำท่าไปดูใกล้ๆเขา พอดูใกล้ๆแล้วก็ถอยหลังกลับมาแล้วก็ ทำไมเขาไม่ว่าเราเนี่ยฮะ เราก็เลยจะถามลูกว่าลูกจะกินอะไรวันเนี้ย เราเอามือไปจับหัวไหล่เขาจับหัวมือเราเนี่ยเป็นมือเหมือนโปร่งแสงไปจับเขาเนี่ยจับไม่ติดวืดค่ะเขาเรียกว่าวืดภาษาวืดจับปุ๊บลูกเราก็ ทำหน้าเลิ่กลั่กหันมามอง เราก็ยืนอยู่ทนโทษตรงนั้นเขาไม่เห็นเราเขาก็ทำเอ๊ะเราก็ว่าเอ๊ะทำไม
เขาแกล้งเหรอ
แกล้งไม่เห็นเราเหรอเราก็เอาใหม่ทีนี้ตั้งใจจับแต่มันเราก็รู้แล้วแหละว่ามันเราเห็นเป็นตัวเองเป็นโปร่งแสงแล้วจับอีกจับแรงๆเร็วๆปุ๊บทั้งตัวเลยจับตรงหัวไหล่ถึงกลางตัวเลยกะว่าถ้าโดนเนี่ยต้องโดนว่าแน่ๆเหมือนจะตีเขาอ่ะจับปุ๊บเขาหันปั๊บไปทีนี้เขามองหาสิ่งนั้นว่าอะไรจับเขาหรือยังไงเราก็เรียกเขาเรียกชื่อลูกเสียงดังเลยไม่รู้เขารู้สึกยังไงหรืออะไรเราเดี๋ยวเราก็เลยแปลกใจว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องคุยกันแล้วเกิดอะไรขึ้นเราชักแปลกใจว่าเอ้ยเราฝึกจิตถอดจิตอยู่นี่นาแต่เราก็ไม่เคยเห็นว่าเป็นแบบนี้หรือเราถอดจิตออกมาได้เนี่ยเรามองทุกอย่างในห้องในนั้นห้องจริงๆเลยของจริงๆเลยค่ะที่ลูกนั่งอยู่พฤติกรรมที่ลูกนั่งและเราก็สัมผัสลูกได้จริงๆลูกก็หันมาจริงๆแต่ไม่เห็นเรานี่เราวิญญาณออกมาไม่ใช่จิตธรรมดาเป็นวิญญาณเราคิดว่าอย่างนั้นวิญญาณเลยแหละเพราะเราออกมาจริงๆเห็นจริงๆของทุกอย่างในบ้านหลังนี้เป็นสิ่งนั้นในขณะนั้นจริงๆเราจำแม่นเลย เรื่องหนึ่งจำได้ไหมคะที่บอกว่าออกมาต้องมีร่างของเราทุกครั้งจะไม่มี แล้วก็เจอทดสอบว่ามีแต่ก็ไม่ใช่เราเรารอช้าไม่ได้แล้วจากตรงนี้โต๊ะลูกนั่งคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะหันฟับ ไปดูร่างตัวเองเลยทันทีเลยเดินไปไม่รอช้าแต่ไอตัวที่มาเดินไม่ไปรอช้ามันเดินเหมือนตัวเราจริงๆนะมันเดิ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 นไปเลยแต่มันตัวเรานี่แหละจิตตอนนั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่ร่างของเราเดินไปเลยเดินเดิน เราเลยเรานอนอยู่ตรงนั้นจริงๆเลยดูหมดทุกอย่างนอนอยู่ในผ้าห่มเพราะว่าอากาศมันหนาวเราก็อยู่หน้าเราก็โผล่ตัวเราจริงๆเลยเราก็เดินรีบกลับมาเดินมาตรงมาทางลูกอีกก็เรียกเขาอีก
ทีนี้จะไม่จับ
จะใช้เสียงเรียกให้ดังที่สุดเขาก็หันมองเขาก็ทำท่าแปลกๆเขาก็มองแต่ไม่รู้เขาคิดอะไรเดี๋ยวจะค่อยถามกันลูกเมื่อกี้เนี้ยหนูรู้สึกมีอะไรแปลกๆข้างหลังหรือเปล่าเขาก็ตอบมาเลยไหนตอบสิลูก
รู้สึกร้อนๆแล้วเราหันไปดูระแวงว่าเหมือนมีคนมาแอบดู
ร้อนๆแล้วก็หันมาดูไหม อ๋อมีคนแต่ไม่มีหันไปไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
โอเค พอสักพักหนึ่งมีเด็กชายกับเด็กหญิงอายุประมาณสัก10 ขวบผู้ชายกับผู้หญิงแต่การคุยเนี่ยเป็นภาษาจิตไหนๆก็ออกมาแล้วไปเที่ยวกันเถอะทีนี้เรื่องเนี้ยเด็ก2 คนนี้เราก็ ไม่เอาหรอกเดี๋ยวกลับมาไม่ได้บอกไม่เป็นไรเชื่อใจเถอะเขาไม่หลอก ไปแป๊บเดียวเอาก็ไม่เชื่อแต่เราก็คิดในใจนะ ลองหน่อยก็ดีแต่ว่าไม่กลัวหรอกเด็กน้อยเองเราก็ว่าเราก็พอสมควรเหมือนกันนะเราก็ต้องช่วยตัวเองได้ตอนนี้เรามีสติออกมาอย่างเต็มที่แต่ตอนนั้นเราไม่มีสติเราอาจจะพ่ายแพ้มันไปได้ตอนนี้ตั้งใจเลยไปใกล้ๆนะไม่ไปไกลเราบอกงี้เขาสองคนก็จับมือเราทั้งสองข้าง แล้วเราก็ลอย แล้ว เด็กคนนี้ก็พาเราทะลุไปเลย ลอยนี่อย่างนี้เลยจับมือกันเขาสองคนจับเราแล้วก็ลอยขาแล้วก็เดไปลอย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 ออกหน้าต่างไป เลยออกจากหน้าต่างมาประมาณสัก 5-6 เมตรวะก็ลอยไปอีกลอยอีกเริ่มจะออกไกลแล้วเห็นบรรยากาศของบ้านหลังนั้นนะตอนนั้นบ้านหลังนั้นเรายังเป็นบ้านเช่าอยู่แล้วมันเป็นบ้าน2 ชั้นแล้วก็มีคนไทยเช่าอยู่แล้วก็เราออกหน้าต่างมาปุ๊บเนี่ยบ้านตรงนี้จะติดกับ ริมถนนที่มีรถวิ่งแล้วตรงหน้าตรงนั้นก็จะเป็นพวกคอลเลจตรงเนี้ยภาพบางอันเนี่ยไม่มีเหมือนไม่เหมือนมั่งแต่ตรงพื้นถนนเนี่ยนะมันจะเป็นลึกลงไปเลยมันจะลึกเป็นเหวเป็นอย่างนี้ไปเลยแบบมองเป็นเวิ้งว้างเวิ้งว้างเวิ้งว้างแล้วก็ตรงตัวตึกตรงเนี้ยมันก็จะมีสูงสูงยาวๆไปอีกมันจะมีบ้านหลังอื่นที่แบบถนนหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะลึกๆไปบางอันก็มีบางอันก็ไม่มีแต่บ้านหลังเนี้ยมีบ้านหลังเนี้ยนะส่วนใหญ่ที่บ้านที่ประเทศแคนาดาเนี่ยจะอายุเป็นร้อยๆถึง200 ปีเลยแหละมันเป็นสร้างด้วยอิฐแล้วก็เป็นบ้านเก่าๆเป็นบ้านถ้าเกิดว่าย้อนยุคไปตรงนู้นเนี่ย100 ปีที่แล้วเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นบ้าน200 ปีขึ้นหรือ100 ปีขึ้นเนี่ยจะเป็นบ้านของคนรวยที่มีฐานะแล้วบ้านหลังใหญ่ถ้าย้อนกลับไปแล้วให้มันเป็นใหม่ขึ้นอ่ะมันจะสวยก็เลยบอกเพื่อนว่าการที่เราออกไปครั้งนี้ออกไปสำเร็จโดยที่ไม่ต้องตั้งใจมากก็เลยมาได้ย้อนกลับไปถึงครูบาอาจารย์หรือใครๆก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติเนี่ยเวลาเราตั้งใจมากๆมันจะไม่ค่อยได้แต่ถ้าเราเมื่อไหร่ระวางปล่อยวางมันจะได้เพราะฉะนั้นอันนี้เทียบเคียงเล่นๆให้มันเข้าใจง่ายๆก็คือเราต้องตั้งใจตั้งมั่นทำจนเต็มที่ชำนาญทำให้เต็มที่และเสร็จแล้วก็อย่าไปตึงเครียดเมื่อเราไม่อยากได้มันก็ได้มันแปลกอยากได้มันไม่ได้อยากได้ได้ก็มีค่ะเคยอยากได้แล้วมันก็ได้ก็ต้องตั้งใจแต่มันก็จะมีขั้นตอนของความที่ตั้งใจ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 แล้วก็ได้ตั้งใจตั้งใจตั้งใจแล้ววางแล้วก็ได้แต่มันก็อยู่บนพื้นฐานของความตั้งใจทุกครั้งนะคะทีนี้วันนี้เราได้แล้วเราก็มานั่งมองดูว่า เราทำได้แล้วเนาะพอเสร็จแล้วเราก็กลับมาจากไอเด็กคนนี้ที่พาเราไปข้างนอกเนี่ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ไปแล้วพอแล้วก็ทำท่าจะดื้ออยู่เหมือนกันนะเราก็บอกกลับเลยเราก็ใช้พลังจิตคิดเลยนะคิดในใจว่าเอาจริงแล้วนะกลับแต่ถ้าเกิดแหมมันในความลับคือถ้ามันไม่พากลับมันก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะตอนนั้นจิตเรามุ่งมั่นว่ากลับบอกกันแล้วว่ากลับคือกลับมันก็พาเรากลับก็ลอยฟืดฟืดฟืดโอ้โหกว่าจะเข้าบ้านหลังนั้นได้อีกนะตึ้ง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 เข้าไปก็ฟืบปุ๊บเข้ามายืนแต่ครั้งนี้ที่เรามายืนเนี่ยเรายืนนิ่งมากเหมือนจริงๆพอเข้ามาก็ฟืบปึ้งยืนไม่เหมือนตอนแรกๆที่ออกมากระโดกกระเดกกระโดกกระเดกกว่าจะเหยียบเท้าได้กว่าจะยืนกว่าจะเดินกว่าจะยืนกว่าจะเตาะแตะเตาะแตะเหมือนก็เราคนเราเพิ่งเกิดมาแล้วก็เพิ่ง เดินได้อะไรได้น่ะอาการอย่างนั้นเลยพอตอนนี้เรามาถึงแม้จะออกมาโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจมากนักแต่เราก็ตั้งใจปฏิบัติแต่เราคิดว่าเราจะเดินออกมาโดยที่เราไม่ได้ทำความรู้สึกตัวตั้งแต่ออกเท่านั้นเองที่คิดน่ะใจคิดว่าปฏิบัติเนี่ยอยากจะทำสมาธินั่งหรือนอนแล้วก็
รู้เห็นไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเผอิญว่า
ออกโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจว่าพอแล้วนะเราจะทำกับข้าวให้ลูกกินเรานอนทำปฏิบัติอยู่แล้วก็ลุกเลยอย่างเงี้ย
มันก็เลยออกมาได้เองแล้วก็เรามาเจอ
จริงๆของจริงก็คือแบบนี้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในเพจกัญญามิตรานะคะหวังว่าจะมีประโยชน์อยู่บ้างแล้วก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเห็นว่าการที่เรามีความตั้งใจฝึกปฏิบัติแล้วเนี่ยมันต้องสำลิดผลถ้าเราไม่ย่อท้อไม่ละเลยการปฏิบัติจริงปฏิบัติจังแล้วก็มุ่งมั่นถ้าเรามุ่งมั่นแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องทำได้เราทำได้เพื่อนก็ทำได้เราเป็นหญิงก็ทำได้ชายก็ทำได้ใครๆก็ทำได้ค่ะถ้ามีใจที่มุ่งมั่นและก็เข้มแข็งจริงๆขอให้เพื่อนๆใฝ่ใจในการปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุถึงเป้าหมายทุกอย่างที่เพื่อนๆตั้งมั่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องอาชีพหรือการปฏิบัติธรรมขอให้บรรลุซึ่งทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะเป้าหมายสูงสุดของเราคือนิพพานขอให้ก้าวเดินไปด้วยกันด้วยความมุ่งมั่นค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราเพื่อจะได้ไม่พลาดการชมครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย